สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่สิริรถมือสองหรือเรียกชื่อนึงเก่าคุณใหม่เรากับรถมือสองบางกะปินะครับวันนี้ก็อยู่กับเจ้า Toyota Hilux Vigo Prerunner นะเครื่อง สามพัน ตัว E นะครับตัวนี้เครื่อง สามพัน นะลูกค้า เป็นตัวปีศูนย์แปดนะครับ สีสวยๆผมคัดรถให้สวยๆให้อีกหนึ่งคันนะคันนี้สวยมากและขับดีมากนะลูกค้าผมเก็บงานให้หมดเลยนะมีทั้งช่วงล่างเครื่องภายในคันนี้สวยมากนะลูกค้า ปีต่ำนิดนึงนะแต่ว่า เก็บให้พร้อมใช้งานเลยนะคันนี้เก็บไปเยอะมากนะครับ พีรันเนอร์ได้ล็อกได้ล้อขอบยี่สิบนะตัว E เป็นสีเทานะลูกค้าตัวสูงเดิมโรงงานเลย Hilux Vigo ตัว E นะ ป้ายทะเบียนกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะนะลูกค้า ช่วงล่างสวยเลยนะครับยางอะไหล่มีครบเครื่องมือแม่แรงมีครบนะคันนี้นะ กันชนที่เหยียบท้ายก็มีนะ เดิมๆเลย แม็กไลเนอร์สวยกิ๊บเลยนะครับลูกค้าแต่ว่าไม่ตรงรุ่นแล้วแต่ก็สวย นี่ สวยเลยนะ ไม่สปอตหลังเนี่ยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแต่ยังมีอยู่นะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่ายังเดิมอยู่นะยังเดิมอยู่ ไฟท้ายก็เดิมมันเลยนะ คันนี้ผมเก็บห้องเครื่องแน่นอนนะเครื่อง สามพัน เนี่ยมันต้อง maintenance มากกว่าเป็นพิเศษนิดนึงนะแต่ครับแต่ยอมรับว่าเครื่อง โตโยต้าเนี่ยยอมรับว่าเครื่องเขาทนจริงๆนะ ทนจริงๆนะครับกับเครื่อง สามพัน ขับสนุกมากนะคันนี้ กล้าพูดเลยขับสนุกมากแรงต้นนี่พุ่งกระฉูดเลย ภาษีหกเก้านะลูกค้า เออ มาอ่าภาษีหกเก้านะคันนี้ได้ฟิล์มเซรามิกนะ ฟิล์มเซรามิกเลยสวยๆเลยนะ อันนี้ขับดีมากลูกค้า ไฟไฟเฟยสวยเลย เสาอากาศยังอยู่ หลังคาสีเต็มนะ นี่ แผงประตูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะนี่มีริ้วรอยถลอกนิดหน่อยนะครับภายในกิฟเลยเบาะเดิมโรงงานไม่มีไม่มีผ่านการซ่อม ไม่ผ่านการซ่อม เดิมโรงงานมันเลย นี่เบาะ firm firm สวยๆเลยเบาะ วิทยุเดิมโรงงาน ก็มีกล้องติดรถยนต์แบบกระจกมองหลัง ไฟ ติดครบนะ อันนี้ล้างทำความสะอาดเราก็จะหุ้มให้ใหม่ทุกคันนะครับ เพดานไม่ลงยันมานะลูกค้าก็ถือว่าดีเลย คันนี้ถือว่าสวยนะสวยมาก รถปีลึกๆเนี่ยหาสวยๆก็ค่อนข้างยากแล้ว เก็บเม็ดอาร์คอะไรอย่างเดิมอยู่ สีสวย สีให้เต็มนะให้เต็ม สปองสปอตอะไรยังอยู่ บางๆเนี่ย หวานหวาน เสียงหวานหวาน นี่ เหมือนเดิมอันนี้ก็จะลอกหน่อยนะตามสภาพนะลูกค้าปีมันลึกแล้วปีศูนย์แปดนะ เบาะ firm เลยไม่มีผ่านการซ่อมเดิม เบาะเดิมเบาะโตโยต้าค่อนข้างจะทนนะเบาะผ้าเอกสารไม่มีอะไรมานะลูกค้ามีแค่นี้ จุกอันนี้คือจุกเสียบอ่า เกะเกอะยังอยู่ครบนะไม่มีแตกไม่มีแคลก คือมือไม่แรงนี่นะครับ ใส่เรียบร้อยล้างเราล้างซักพรมทุกคันนะลูกค้า หอมฉุยนะ อ๋อลืมเปิด นี่ อืมเดิมนะ บอดี้สวยๆโตต้า ยางขอบล้อขอบยี่สิบล้อสวยมากนะลูกค้า ล้อสวยเลย ซุ้มลงซุ้มล้อ ไม่มีผุ บอดี้สวยๆ บอดี้สวยๆเลย เครื่องสามพัน ชมห้องเครื่อง เย็บเย็บห้องเครื่องเนี่ยเครื่องสามพันแน่นอนผมเก็บงานค่อนข้างเยอะนะลูกค้า เดี๋ยวเราดูก่อนความเดิมอันนี้มันมีร่องรอยการถอดนะลูกค้าแต่เดิมนะ เดิมนะครับเดิมยังบางอยู่ ตัว R นะเดี๋ยวให้ดูก่อน ตัว R นะครับ ไฟโตต้านะ สติกเกอร์ยังอยู่นะ แผ่นเพจตัวเลขนะครับมีรอย ตามการใช้งาน สติกเกอร์ยังอยู่ L ไฟโตต้า ผมต้องให้ดูทุกครั้งนะเพราะถ้ารถมันมีการชนแบบเข้ามาเนี่ย พวก L พวกนี้ก็หายไฟอาจจะเป็นของเทียมได้นะลูกค้าของเทียมก็คือมันจะไม่มีโลโก้พวกโตโยต้าพวกนี้นะ แผ่นเพจมกนะครับรถปีศูนย์แปดนะ รถปีศูนย์แปด ดูปีที่ข้างล่างสุดเลยครับ แผ่นเพจนะครับ น้ำมันเครื่องไม่เยิ้มนะเครื่องสามพันเอ่อคันนี้เนี่ยทำไปค่อนข้างเยอะนะแบตเตอรี่ใหม่นะกองโซล่าเปลี่ยนให้นะกอง กองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แล้วก็ยางยางฝาวาล์วนะครับเปลี่ยนหมดเลยนะทั้งหัวฉีดสี่หัวเปลี่ยนยางให้หมดหัวฉีดล้างล้างล้างเลยนะล้างหัวฉีดสี่หัวเลยนะครับถังพักน้ำเปลี่ยนให้ใหม่นะน้ำยา หม้อน้ำก็เปลี่ยนให้นะ คันนี้ตู้แอร์ ตู้แอร์ก็เปลี่ยนให้ใหม่ไปนะ ตู้ยกตู้เลยกรองแอร์ก็เปลี่ยนนะคันนี้เนี่ยแทบจะเปลี่ยนเยอะมากนะเอาไปคือใช้งานยาวๆเลยนะ ฟังเสียงเครื่องครับ คันนี้ค่อนข้างจะเก็บงานไปค่อนข้างเยอะนะลูกค้าแอร์หนาวเลยอ่ะคันนี้ เลขไมล์ค่อนข้างเยอะนะลูกค้า สองแสน สองแสนหนึ่งหมื่น สองร้อยห้าสิบนะนี่กล้องติดรถยนต์ทำงาน วิทยุ
มีประเด็น
แอร์หนาวหนาว แอร์เย็นนะแอร์เย็น
แจ้งความหนึ่งห้าเจ็ด
เย็นเย็นถือว่าฉ่ำไม่ได้เย็นถือว่าฉ่ำเป็นเย็นฉ่ำเลย ฟังเสียงเครื่องครับ เปิดให้ดู น้ำไม่ดันนะลูกค้า น้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนถ่ายให้เลยนะ ไม่มีพ่น โตโยต้าเป็นเครื่องที่ทนมากๆนะลูกค้า เครื่อง หนึ่ง เค ดี เครื่อง สามพัน ปีศูนย์แปด ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังนะคันนี้นะช่วงล่างช่วงล่างมีทำไปด้วยนะลูกค้าช่วง บูทรองปีกนกผมเปลี่ยนให้สองฝั่งเลยซ้ายขวานะลูกค้า แล้วก็สวิตช์สวิตช์เบรก มันจะมีสวิตช์เอ่อสวิตช์ที่อยู่ด้านหลังก็เปลี่ยนคู่หลังเลย คันนี้ทำค่อนข้างเยอะนะลูกค้าทำไปค่อนข้างเยอะ ขอเปิดราคาที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทมาดูรถได้ที่บางกะปิมาคุยราคากันได้หน้างานนะลูกค้ามีรูปท้ายคลิปหรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า สอง หรือ add ไลน์มาได้ที่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด ห้า สอง ผมอาร์ต จี ดี สอบถามนะอย่าลืมชมรูปท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวจะมีรถสวยๆแนะนำให้ลูกค้าอยู่เสมอนะครับ ขอบคุณมากครับ ณ์